แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ 31 ธันวาคม 2568 แจ้งข่าวผู้สูงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ผุดโครงการ ครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุ มอบเงิน 2,000 บาทต่อผู้สูงอายุ 1 คนต่อเดือน โครงการครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุ ตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจน และขาดแคลนผู้ดูแล โดยมุ่งหวังให้ผู้สูงอายุสามารถดำรงชีวิตอยู่ในที่พักอาศัยเดิมได้ อย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดี ภายใต้การดูแลในรูปแบบครอบครัวอุปถัมภ์ โดยกรมกิจการผู้สูงอายุได้ทำความตกลงร่วมกับกรมบัญชีกลาง ได้กำหนดอัตราวงเงินในการช่วยเหลือ คุ้มครองผู้ดูแลผู้สูงอายุ แก่ครอบครัวอุปถัมภ์ครอบครัวละ 2,000 บาท ต่อผู้สูงอายุ 1 คนต่อเดือน เว้นแต่กรณีจำเป็นพิเศษ เช่นผู้สูงอายุป่วยติดเตียง หรือต้องใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ในการดำรงชีวิต อาจพิจารณาให้เงินช่วยเหลือได้สูงสุด ไม่เกิน 3,000 บาทต่อคนต่อเดือน สำหรับคุณสมบัติของผู้สูงอายุ หรือผู้รับสิทธิ์ต้องเป็นผู้มีสัญชาติไทย ฐานะยากจน และยินยอมให้จัดหาครอบครัวอุปถัมภ์โดยเข้าข่ายกรณีใดกรณีหนึ่งดังนี้ 1. อยู่ลำพังคนเดียวและไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ 2. อยู่ในภาวะพึ่งพิง และผู้ดูแลเดิมก็อยู่ในภาวะลำบาก เช่น พิการ ว่างงาน ไม่มีรายได้ หรือมีภาระดูแลกลุ่มเปราะบางหลายคน 3. อยู่ลำพังคนเดียวแต่ยังพอช่วยเหลือตนเองได้ 4. เป็นผู้ที่อยู่ระหว่างรอคิวเข้าสถานสงเคราะห์คนชรา ประเภทไม่มีค่าใช้จ่าย คุณสมบัติของครอบครัวอุปถัมภ์ผู้ดูแล 1. สัญชาติไทย 2. อายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ หากอายุต่ำกว่า 18 ปี ต้องผ่านการพิจารณาเป็นรายกรณี 3. มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง และอยู่ในบริเวณเดียวกับผู้สูงอายุ 4. สมาชิกทุกคนในครอบครัวต้องเห็นชอบร่วมกัน 5. ไม่เป็นผู้ต้องหาในคดีอาญา ต้องผ่านการตรวจสอบประวัติจากกองทะเบียนประวัติอาชญากรรม หรือสถานีตำรวจในพื้นที่นั้น 6. ต้องดูแลผู้สูงอายุมาแล้วต่อเนื่องไม่น้อยกว่า 6 เดือน แจ้งข่าว 31 ธันวาคม 2568